สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอผลการประเมินความพึงพอใจของนักศึกษาต่อระบบการจัดสรรสวัสดิการนักศึกษา ของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชค่ะ มาดูหัวข้อแรกกันเลยค่ะ หัวข้อแรกนะคะ คือการจัดสรรทุนการศึกษา ผลการประเมินความพึงพอใจนะคะ จะได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตอยู่ที่ 4.09 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.72 นะคะ อยู่ในเกณฑ์พอใจมากค่ะ
2. ความเป็นอยู่ของหอนักศึกษาผลประเมินความพึงพอใจ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 3.33 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 1 อยู่ในเกณฑ์พอใจปานกลางค่ะ 3. การให้บริการร้านซักผ้าผลประเมินความพึงพอใจได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 4.43 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.84 อยู่ในเกณฑ์พอใจปานกลางค่ะ
4. การให้บริการร้านมินิมาร์ท ผลการประเมินความพึงพอใจได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 3.90 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือ SD เท่ากับ 0.78 อยู่ในเกณฑ์พอใจมากค่ะ 5. สัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ในหอพักนักศึกษา ผลการประเมินความพึงพอใจได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 2.63 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือ SD เท่ากับ 1.12 อยู่ในเกณฑ์พอใจปานกลางค่ะ
6นะคะก็จะเป็นการให้บริการตู้กดน้ำดื่มในหอพักนักศึกษาค่ะ ผลการประเมินความพึงพอใจได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 3.27 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 1.01 อยู่ในเกณฑ์พอใจมากค่ะ 7นะคะเป็นการให้บริการตู้สะดวกซื้อนะคะ ผลการประเมินความพึงพอใจ จะได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 3.99 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจะเท่ากับ 0.68 ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ พึงพอใจมากค่ะ
8 8นะคะ ไฟฟ้าในหอพักนักศึกษา ผลการประเมินความพึงพอใจได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 3.91 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.88 อยู่ในเกณฑ์มากค่ะ
9 นะคะ น้ำประปาในหอพักนักศึกษา ผลการประเมินความพึงพอใจได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 2.91 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 1.09 อยู่ในเกณฑ์พอใจปานกลางค่ะ
10นะคะ การจัดสถานที่อ่านหนังสือของนักศึกษา ผลการประเมินความพึงพอใจได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 4.08 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.9 0.79 อยู่ในเกณฑ์พอใจมากค่ะ
11 นะคะ การให้บริการร้านอาหารในโรงอาหาร ผลการประเมินความพึงพอใจได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 3.77 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.75 อยู่ในเกณฑ์พอใจมากค่ะ
12 ค่ะ การให้บริการห้องออกกำลังกายหรือฟิตเนส ผลการประเมินความพึงพอใจได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 4.04 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน SD เท่ากับ 0.69 อยู่ในเกณฑ์พอใจมากค่ะ 13 การให้บริการจุดล้างมือ ผลการประเมินความพึงพอใจได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 3.92 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน SD เท่ากับ 0.73 อยู่ในเกณฑ์พอใจมากค่ะ
14 นะคะ การให้บริการห้องสมุด ผลการประเมินความพึงพอใจ ได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 4.31 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.67 อยู่ในเกณฑ์พอใจมาก 15 การให้บริการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ผลการประเมินความพึงพอใจ ได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 3.49 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.96 อยู่ในเกณฑ์พอใจปานกลางค่ะ
มาที่ข้อเสนอแนะนะคะ 1. ควรขจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้สะดวกมากกว่านี้ให้มีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตมากกว่านี้ค่ะ 2. เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเวลาซักผ้ามักจะมีคราบเหลืองติดมาด้วยอยากให้แก้ไขในเรื่องนี้ค่ะ 3. เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญมักจะมีปัญหาบ่อยค่ะ 4. เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญมักจะกินเงินบ่อยค่ะ 5. ชั้น 4 ของหอพักนักศึกษา Wi-Fi ใช้งานไม่ได้และน้ำประปาชั้นที่ 4 ไม่ค่อยไหลค่ะ 6. ควรจะปรับปรุงเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญกินเหรียญกินเงินไปใกล้จะ100 บาทแล้วค่ะ 7. สัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ควรติดตั้งในห้องพักด้วยค่ะเนื่องจากสัญญาณเข้าไปไม่ถึงค่ะ 8. ควรมีตู้กดน้ำดื่มทุกชั้นและระบบน้ำประปาควรดีกว่านี้ให้เพียงพอต่อการใช้สอยของนักศึกษาค่ะ 9. อินเทอร์เน็ตช้ามากควรปรับปรุงเรื่องอินเทอร์เน็ตให้ดีกว่านี้ค่ะ สรุปนะคะ สรุปผลจากการสำรวจความพึงพอใจในการจัดสวัสดิการของนักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชได้ดังนี้ค่ะ 1. การจัดสรรทุนการศึกษาเกณฑ์ในการประเมินพอใจมากค่ะ 2. ความเป็นอยู่ของหอพักนักศึกษาเกณฑ์การประเมินพอใจปานกลาง 3. การให้บริการร้านซักผ้าเกณฑ์การประเมินพอใจปานกลาง 4. การให้บริการร้านมินิมาร์ทเกณฑ์การประเมินพอใจมาก 5. สัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ในหอพักนักศึกษาเกณฑ์ประเมินพอใจปานกลาง 6. การให้บริการตู้น้ำกดน้ำดื่มในหอพักนักศึกษาเกณฑ์การประเมินพอใจมาก 7. การให้บริการตู้สะดวกซื้อ เกณฑ์การประเมินพอใจมากค่ะ
8 นะคะ ไฟฟ้าในหอพักนักศึกษา เกณฑ์การประเมินพอใจมาก 9 น้ำประปาในหอพักนักศึกษา เกณฑ์การประเมินพอใจปานกลาง 10 การจัดสถานที่อ่านหนังสือของนักศึกษา เกณฑ์การประเมินพอใจมาก 11 การให้บริการร้านอาหารในโรงอาหาร เกณฑ์การประเมินพอใจมาก 12 การให้บริการห้องออกกำลังกายหรือฟิตเนส เกณฑ์การประเมินพอใจมาก 13 นะคะ การให้บริการจุดล้างมือ เกณฑ์การประเมินพอใจมาก 14 การให้บริการห้องสมุด เกณฑ์การประเมินพอใจมาก และ 15 นะคะ การให้บริการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ เกณฑ์การประเมินพอใจปานกลางค่ะ
และนี่ก็คือสมาชิกของกลุ่มที่ 14 นะคะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะเป็นตัวแทนของกลุ่มเพื่อนๆนะคะ ที่จะมาสอบถามเพื่อนๆในรุ่นว่า มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสวัสดิการที่วิทยาลัยมอบให้กับเรานะคะ ว่าเพื่อนๆนะคะมีความคิดเห็นเกี่ยวอย่างไรบ้างที่วิทยาลัยมอบให้เรานะคะ เดี๋ยวเราไปถามเพื่อนๆกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาอยู่กับเพื่อนในรุ่นของเรานะคะ ชื่อว่าคนนี้ชื่อว่าตุ๊กตานะคะ อยากจะสอบถามคุณตุ๊กตาว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสวัสดิการที่วิทยาลัยมอบให้กับเราบ้างคะ
มีความคิดเห็นก็คือแบบตอนแรกก็แบบดีใจนะคะ ที่แบบได้มาอยู่หอในได้อยู่กับเพื่อนๆนะคะ แต่แบบความจริงแล้วนะคะ ด้านหอพักของเรานะคะด้านทาง เตียงนอนนะคะ ก็คือแบบในห้องนอนของเราอะแออัดค่ะ แล้วก็ด้านห้องน้ำนะคะ ไม่ค่อยสะอาดค่ะ แล้วก็ คนที่อยู่ชั้นสูงๆชั้นสี่นะคะ เกิดปัญหาคือน้ำไม่ไหลค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะต่อไปนะคะเราไปต่อท่านต่อไปเลยเดินมาเลยค่ะเดินมาเลยค่ะ เดินมาเลยค่ะ อยากจะสอบถามคุณแพรวคุณอาราดานะคะว่า มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสวัสดิการรุ่นที่สวัสดิการอ๋อคุณแพรไปไหนคะเอาถามคุณอาราดาคนเดียวนะคะว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสวัสดิการที่เขามอบให้เราทางวิทยาลัยมอบให้เราบ้างคะ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆได้เลยค่ะ
ด้าน ก็อย่างเช่นนะคะ ด้านห้องน้ำเลยนะคะ ก็คือ คนที่อยู่ชั้นสี่นะคะ แบบเหมือนเสียเปรียบกว่าชั้นอื่นๆนะคะแบบตอนเช้าหรือตอนที่แบบกลางคืนนะคะ ที่คนมักจะอาบน้ำกันเยอะ ก็คือน้ำไม่ค่อยไหลค่ะ
อ๋อ
ก็คือแล้วก็ส่วนในเรื่องต่างๆ อย่างเช่นเรื่อง อาหารในโรงอาหารนะคะ ก็อยากให้แบบ ยืดระยะเวลาในการขายออกไปอะค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ